เมืองนิรมิตสี่รัชกาลสยามประเทศ ปฐมเหตุต้นร่างของออมสิน เมืองที่คนค้าขายรู้ทำกิน เมืองที่ราษฎร์ฝากทรัพย์สินอย่างวางใจ
เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ธนาคารออมสินได้จัดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 99 ปี โดยมีพณท่านวิรุฬ เตชะไพบูลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี
ธนาคารในประเทศไทยเราเนี่ย มีไม่กี่ธนาคารที่มีอายุ ยืนยาวในการทำงานในการบริการ โดยเฉพาะในด้านการ ส่งเสริมการออมทรัพย์นะฮะให้กับ รากหญ้า ซึ่งจะทราบได้ด้วย พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ท่านได้มีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้เกิด ให้ชาวไทย รู้จักการออม
ผมเชื่อว่าใครก็ตามนะฮะที่รู้จักใช้รู้จักจ่ายเหมือนกับคนเราเนี่ยถ้ารู้จักประหยัดรู้จักอดออมเองเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยที่จะใช้เงินออมของตัวเองเนี่ยไปทำอะไรก็ตามเถอะนะครับเขาจะต้องใช้อย่างระมัดระวังมันเข้าอยู่ในกรอบตามวิสัยทัศน์ส่วนหนึ่งของออมสินเหมือนกันเริ่มจากการออมนะครับ